พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศฝ่ายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพล อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบมาตรา สี่ และมาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบ มาตรา สิบสาม และมาตรา สิบห้า แห่งพระราชกฤษฎีกา จัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติยศทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศฝ่ายทหารสัญญาบัตรต่ำกว่าชั้นนายพล จำนวนเจ็ดนายดังนี้ หนึ่ง ว่าที่พันโทบุญเยี่ยมการสำโรงเป็นพันโท สอง ว่าที่พันตรีมาโนชเพชรนาใหญ่เป็นพันตรี สาม ว่าที่ร้อยเอกณัฐพัฒน์ริ้วทองเป็นร้อยเอก สี่ ว่าที่ร้อยเอกหญิงจันจิราสิริวชิรภักดิ์เป็นร้อยเอกหญิง ห้า ว่าที่ร้อยเอกสมศักดิ์สุทธิมูลเป็นร้อยเอก หก ว่าที่ร้อยโทเฉวียนพรหมมาเป็นร้อยโท เจ็ด ว่าที่ร้อยโทหญิงนันทพรเชื้อฮอเป็นร้อยโทหญิง ทั้งนี้ ลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่สาม ลำดับที่หก ตั้งแต่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลำดับที่สี่ ลำดับที่เจ็ด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และลำดับที่ห้า ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศณวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่หก ในรัชกาลปัจจุบัน